คนที่เฮ็ดกับข้าวกินเองเท่านั้นเนาะจ้าจั่งสิเข้าใจ ว่าการเฮ็ดกับข้าวนี่ก็มีมื้อแซ่บแล้วก็มื้อบ่จ้า แต่สำหรับโตข้อยเองนี่หลายตั้งแต่มื้อบ่จ้าพี่น้อง แต่สำหรับเมนูทอดเนื้อในมื้อนี้นั่นก็ต้องยอมรับว่าความแซ่บนี่ก็บ่ได้แพ้ความเหนียวและความหยาบของเนื้อคือกันจ้าพี่น้องกะหั้นล่ะจ้าเมนูมื้อนี้ก็คือทอดเนื้อเศษจ้า ความจริงก็คือตั้งใจสิไปหาซื้อเนื้อตรงที่มันเป็นเนื้อเศษเอ่ออยู่ตรงข้างซี่โครงน่ะจ้าตรงนั้นเอามาทอดมันก็สิมีความนุ่มเนาะจ้าแต่ว่าไปขี่เลาะหาตามเคียงเนื้อแล้วเนาะจ้ามื้อนี้เนื้อซี่โครงเนื้อเลาะข้างซี่โครงบ่มีจ้าได้เนื้อเศษๆมาจ้าพี่น้อง ได้มาแล้วก็มาทำการหมักจ้าใส่กระเทียมสับลงไปเนาะมื้อนี้พ่อบ้านเป็นคนเฮ็ดจ้าแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยผงชูรสจ้าซีอิ๊วขาวตามด้วยน้ำปลาจ้า ที่ขาดบ่ได้ก็แม่นงาขาวจ้าพี่น้องปรุงรสชาติแล้วก็ยำยำยำลงไปเลยจ้าแล้วก็ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปเอาลงไปทอดเลยจ้าพี่น้อง ทอดไปนำก็เฮ็ดแจ่วบีขมไปนำจ้าเครื่องแจ่วบีขมก็มีผงชูรสจ้ามีพริกป่นข้าวคั่วจ้าน้ำปลาแล้วก็บีจ้าพี่น้อง แล้วก็คนๆเลยจ้าเว้าไปเว้ามาทอดเนื้อก็สุกแล้วแจ่วบีก็เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ากะหั้นล่ะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ขอฝากคลิปเอาไว้เท่านี้เนาะจ้าผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า